ไพรส์กันแบบสุดๆ
เป็นไงว่าที่เจ้าบ่าว
โล่งอยากจะพูดอะไร
โล่ง
อยากจะ
แต่เล่าเล่า moment ตอนการเตรียมการหน่อย
อยากจะเอาความโล่งอกโล่งใจยังไงบ้างพี่
โล่งเลยโล่ง
วันวันที่เตรียมการวันนั้นตอน
พี่แบร์
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควร
คิดวินาที
เห็นมาหกเดือนจริง
ครับ เตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ เอ่อบริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการเอ่อวางแผนการท่องเที่ยวให้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงานนะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วยเอ่อความสุขแล้วก็ราบรื่นทุกอย่างนะฮะดีใจมาก คือจริงๆผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะเอ่อจะมีเอ่อ อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาเขาก็คงไม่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 ได้คิดว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ยครับเออ
เขาบอกเขาจับ
เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่แบร์เพราะอะไรถึงเป็น
ฮะ
คิดถึงว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ทริปนี้
เออผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ เอ่อแล้วก็อีกอย่างเอ่อที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันโรแมนติกแล้วมันก็เหมาะที่ ที่จะจะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากอยากให้เขาอยู่ตรงนั้นเอ่ออยากจะให้โม moment บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ถึงเราจะลด
อืม
พิธีการ
เออความหมาย
ความ
เอ่อบาร์นี่เรจิน่าโจวาน่านะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี จิโอวาน่านั่นเองแล้วผมก็รู้สึกว่าการได้การได้ไปขอเขาตรงนั้นเราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า
เออ
อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือความหมายของสถานที่นะครับในในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริงๆแล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบเอ่อเรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
จริงๆวันนั้น
ตอนตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะย่าเอง
ผม
เขาบอกให้มาถามพี่แบร์
เขาก็บอก
เอ
นะ
เขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อย่าบอกให้มาถามเนี่ย ณเดชน์นะ
ผมอ่ะผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลยผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เอ่อเรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่ที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้นผมก็
เหมือนกัน
plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูดหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เอ่อจะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่าเอ่อหยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆผมพูดอะไรก็ไม่รู้ผมไปบอกว่าแบบเออเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า เอ่อเราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มัน มันมันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าเออฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันมันมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความเอ่อดีใจมันเป็นความแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเราเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาเขาเขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะ
เขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึม
เข้าใจแล้ว ไม่ร้องไห้นะครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับ
เออ
เอ่อผมกับเอ่อเฉพาะเอ่อเอ่อว่าที่คู่หมั้นของผมเอ่อคู่หมั้นของผมนะฮะ
วันที่เจ้าสาวนะ
นะฮะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบอ๋อผมก็แบบมีความสุขมากๆ
มันมีช็อตที่เขาเข้ามาจับหน้าเราแล้วเหมือนเราจะร้องไห้
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับผมผมไม่ไม่ได้ร้องไห้คือคือมันมันตื้นตันมันดีใจครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีน้ำตาอะไรนะฮะ
พอจะทราบไหมว่า พอจะรู้ไหมว่าย่าเขาแบบแอบจับโป๊ะเราได้นิดนึงตอนนั้น
ก็ผมว่าเขาเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามีเซนส์แล้วก็ด้วยเอ่อตอนที่ผมบอกว่าพี่เอ่อพอดีโอเคพอพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดเอ่อพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้วเอ่อเอ่อเขาก็กำลังเอ่อเปลี่ยนชุดอยู่เอ่อแต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเอ่อเขาหันมาอีกสามวิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่ที่ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆแหละวันนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็
ตอนนั้น
ก็ก็คงจะน้องก็คงจะจับจับได้
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลยค่ะพี่แบร์
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ผมผมเอ่อเขาสวยสวยทุกวันอยู่แล้วครับ
แต่แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
สวยครับสวยทุกสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บเขาทำเล็บไปด้วยนะจาก
ใช่ครับใช่ครับเขาทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อ่า
อ่ะแล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไว้จะพูดกับเขาอะ
พี่พี่ เออ
ฮะ
ที่เราอยากจะพูดตั้งแต่แรกอะไร
จำได้ไหม
เอ่ออันนี้ขอเก็บไว้เอ่อเป็นเป็นความลับดี
แล้วได้
แต่
กว่านะ
บอกเขายังได้บอกเขายัง
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ในนั้น
คือผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนตอนความเอ่อตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าเอ่อ I want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะจะเอ่อเขาเรียกว่าอยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรเงี้ยความหมายของผมก็คือแบบเราควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูดแบบอะไรไม่รู้ออกมาอะไรเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่ที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอะ
บอกบอกแล้วครับบอกแล้วหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกันผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอขอเก็บไว้ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้แล้วผมก็มี
ไอ้ก็บอกมีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบนึง
มีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พอใจมันไม่ได้เต้นแรงเหมือนตอนนั้นแล้วก็ได้ได้พูดกับเขาไป
แล้ววันนั้นน้องตอบอะไรน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบว่า
ตอบว่าอะไร
เพราะว่าเขาน้องบอกว่ากรี๊ดอย่างเดียว
ว่าน้องตอบตกลงหรือเปล่า จะคิด
น้องเอ่อน้องบอกว่า yes of course เออ
อ่า
เออ
แหวนแหวนมีความหมายอะไรไหมครับแฝงความหมายอะไรไหมครับแหวน
เออเห็นบอกว่าตั้งใจทำด้วย
เอ่อก็ก็จริงๆก็เอ่อผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็เอ่อปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวยก็ก็ผมว่าก็ก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็ก็ก็เป็นแหวนที่ที่สวยจริงๆแล้ว
เช็คเช็ค
ไปหาที่ฮ่องกง
ไม่
อยู่เช็คอยู่นานไหมคะขนาดกลัวแบบมันจะพอดี
ไหมอ่ะ
ขนาดน้ำหนักอะไรกว่าจะได้
ไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณบอกว่าหลายเดือน
เอ่อจริงๆตัว ตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับซื้อไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเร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 าพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอิ่ม พอพอด้วยงานด้วยอะไรเราก็รู้สึกว่าโอเคนั่นมันยังมันยังมันยังไม่ใช่เวลาของมันนะฮะจนจนมาถึงเอ่อวันที่หนึ่งเอ่อมิถุนาก็ถือว่าเป็นเอิ่ม โอกาสที่ดีที่ผมผมได้ได้ ได้ได้ขอเข้าไป
คือตั้งใจให้
มันมีร้านออกมาบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง
เออใช่ครับตัวตัวตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริครับ
ทำไมถึงไปหา
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับแต่ก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรคนของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราเราแค่เราแค่ into กับเรื่องของของจิวเวลรี่เฉยๆเราก็เลยอยากจะเอ่อหาอะไรที่มันมันพิเศษ กับกับคนพิเศษของเราแค่นั้นเอง